Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ต้าจะมาสอนเพื่อนๆทำที่เก็บปากกาและสมุดสำหรับพกพาค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ต้าจะใช้เป็นผ้าคัตตอนลินินค่ะ ผ้าคัตตอนลินินวันนี้นะคะ ต้าจะใช้ทั้งหมดสามสีค่ะ ได้แก่สีเหลือง สีส้มแซลมอน แล้วก็สีเขียวมิ้นท์ค่ะ ซิปขนาดแปดนิ้วค่ะ คีมติดกระดุมแป๊กแล้วก็กระดุมแป๊กนะคะ กรรไกร เข็มหมุด ปากกาเขียนผ้าแล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการตัดผ้าก่อนค่ะ ต้าจะแนะนำส่วนของด้านหน้าก่อนนะคะ ด้านหน้านะคะ เราจะใช้ผ้าคัตตอนลินินนะคะ สีเหลืองขนาด สามสิบหกจุดห้า เซนคูณยี่สิบสี่ เซนจำนวนหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็สีเขียวนะคะสำหรับคาดกลางตัวเคสนะคะ จะอยู่ที่ขนาด สี่สิบสามจุดห้า คูณหก เซนจำนวนหนึ่งชิ้นค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นส่วนที่สำหรับใส่สมุดและปากกานะคะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นชิ้นที่เอาไว้สำหรับทำช่องใส่สมุดและปากกานะคะ จะมีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า คูณสามสิบสอง เซนจำนวนหนึ่งชิ้นค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นส่วนด้านหลังนะคะ จะอยู่ที่ขนาด ยี่สิบหกจุดห้า คูณยี่สิบสี่ เซนจำนวนหนึ่งชิ้นค่ะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะจะเป็นช่องปิดด้านบนค่ะ จะมีขนาด ยี่สิบห้าจุดห้า คูณยี่สิบสี่ เซนจำนวนหนึ่งชิ้นค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นช่องซิปค่ะ ช่องซิปนะคะจะมีสองส่วนค่ะ จะเป็นส่วนของด้านหลังกับด้านที่อยู่ข้างซิปนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีขนาด สิบสี่ เซนคูณยี่สิบสี่ เซนจำนวนหนึ่งชิ้นค่ะ ส่วนด้านที่อยู่ด้านข้างซิปนะคะ ก็จะมีขนาดที่ แปดจุดห้า คูณยี่สิบสี่ เซนจำนวนสี่ชิ้นค่ะ เริ่มจากเราจะทำการวัดมุมด้านข้างนะคะ ด้านข้างนะคะ เราจะวัดมุมที่ สองจุดห้า เซน แล้วก็วัดขึ้นไป สองจุดห้า เซนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการวาดเส้นโค้งค่ะ พอได้เส้นโค้งแบบนี้นะคะ เราก็จะตัดออกเลยค่ะ จากนั้นนะคะต้าก็จะพับ เข้าหากันแบบนี้ค่ะ เพื่อที่เราจะตัดเส้นโค้งของทุกๆมุมนะคะ เริ่มจากมุมด้านข้างก่อนค่ะ พอได้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะตัดตามรอยนี้เลยค่ะ ทำแบบนี้ทุกๆมุมเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเราจะมาชิ้นที่เอาไว้สำหรับคาดตัวเคสของเราค่ะ เราจะทำการ เราจะทำการพับขอบด้านข้างนะคะ เข้ามาประมาณห้ามิลค่ะ แล้วก็รีดนะคะ เพื่อให้ทำให้เกิดรอยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะประกบชิ้นงานเข้าหากันแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะเราก็จะเห็นว่าเป็นจะมีรอยพับสำหรับแบ่งครึ่งชิ้นงานแบบนี้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะพับขอบด้านข้างค่ะ ขึ้นมาให้ชิดกับตัวรอยที่เราได้ทำการพับเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำชิ้นงานไปรีดค่ะ เพื่อให้อยู่ทรงค่ะ หลังจากที่นำไปรีดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะเพื่อนๆ ให้ทำการวัดบริเวณขอบที่เราได้พับเอาไว้ในตอนแรกนะคะ วัดความยาวที่ขนาด สาม เซนนะคะ เราจะทำการเย็บเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ บริเวณนี้ค่ะ พอนำไปเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการวัดกึ่งกลางชิ้นงานนะคะ ของแผ่นของชิ้นงานหลักค่ะ ทำการประกบผ้าเข้าหากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ รีดบริเวณให้ตรงกลางนี้ค่ะ ให้เป็นรอยพับค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้รอยพับแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะให้วัดด้านข้างเข้ามานะคะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็จะทำการวางตัวผ้าที่เราได้ทำการเย็บเมื่อสักครู่นะคะ วางลงไปตรงกลางเลยค่ะ เราจะวางให้ปลายสายของผ้านะคะ พอดีกับขอบผ้าแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านบนเราจะเหลือไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้เข็มหมุดในการยึดชิ้นงานค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะทำการพับให้เป็นสามทบนะคะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็จะพับส่วนของปลายผ้านะคะลงมาค่ะ เพื่อที่เราจะทำการมาร์กจุดติดกระดุมแป๊กนะคะ เราก็จะให้กระดุมแป๊กนะคะ อยู่ประมาณตรงกลางของชิ้นงานด้านนี้ค่ะ ต่อมาเราก็จะติดตัวกระดุมแป๊กกันเลยค่ะ พอติดตัวผู้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการวัดตำแหน่งติดตัวเมียค่ะ เราก็จะได้ตำแหน่งของการติดตัวเมียนะคะ แล้วก็ติดกระดุมแป๊กตัวเมียได้เลยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้กระดุมแป๊กเรียบร้อยแล้วค่ะ พอติดกระดุมแป๊กเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำชิ้นงานไปเย็บค่ะ วิธีการเย็บนะคะ เราก็จะเย็บเป็นคิ้วด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ นำไปเย็บได้เลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำส่วนของช่องสอดปากกากับสมุดกันค่ะ ให้นำผ้าชิ้นใหญ่นะคะ ประกบด้านผิดเข้าหากันค่ะ จากนั้นนะคะ นำขอบผ้าไปเย็บค่ะ เย็บบริเวณที่เป็นรอยพับนะคะ เดินตะเข็บคู่สองเส้นเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ เราจะมาวัดชิ้นงานเพื่อทำช่องสอดพวกสมุดแล้วก็ดินสอกันนะคะ เราจะเริ่มจากวัดด้านซ้ายมาก่อนนะคะ วัดเข้ามาประมาณ สิบสาม เซนนะคะ แล้วเราก็จะวัดด้านข้างนะคะ ไปช่องละสามเซนไปเรื่อยๆค่ะ หงายด้านถูกของผ้าขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำผ้าชิ้นที่เราได้ทำการลากเส้นเย็บเอาไว้นะคะ วางทับลงไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำผ้าทั้งสองชิ้นนะคะ ไปเย็บติดกันค่ะ โดยเย็บตามเส้นตะเข็บที่เราได้ทำการลากเส้นเอาไว้นะคะ นำไปเย็บได้เลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะนำผ้าอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เป็น cover สำหรับด้านบนค่ะ ประกบด้านถูกของชิ้นงานเข้าหากันนะคะ จากนั้นนะคะเราจะวัดมุมด้านล่างนะคะ เข้ามาสองเซนค่ะ ด้านบนเราก็จะวัดเข้ามาประมาณหนึ่งเซนค่ะ วัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการตีเส้นเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำชิ้นงานไปเย็บค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ตัดส่วนเกินด้านข้างออกเลยค่ะ ได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะกลับด้านผ้ากันนะคะ เราก็จะได้ช่องปิด cover แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็นำไปเย็บทับรอบชิ้นงานเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆเราก็จะวางชิ้นงานนะคะ ไปบนขอบขอบบนสุดของผ้าแบบนี้ค่ะ วางลงไปให้ได้กึ่งกลางของตัวชิ้นงานนะคะ จากนั้นนะคะก็นำไปเย็บติดเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักส่วนนี้กันไว้ก่อนนะคะ ต่อมาค่ะเราจะมาทำส่วนของช่องที่เป็นซิปนะคะ ให้นำผ้าส่วนที่เราตัดเอาไว้สำหรับทำช่องซิปนะคะ หงายด้านถูกขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางตัวซิปนะคะ ลงไปแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะประกบผ้าด้านถูกนะคะ ลงไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้เข็มหมุดนะคะ ยึดชิ้นงานไว้ด้วยกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปเย็บได้เลยค่ะ พอนำไปเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะกลับด้านผ้าขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พอได้ออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะนำไปเย็บทับบริเวณขอบด้านข้างอีกครั้งหนึ่งค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ อีกด้านหนึ่งเราก็จะทำเหมือนกันนะคะ นำไปเย็บทับเหมือนกันอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำมาประกอบกันค่ะ เย็บซิปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำสองชิ้นนี้มาประกบกันนะคะ ให้นำชิ้นที่เราติดซิปนะคะ วางทับลงไป วางทับลงไปบนผ้าด้านหลังเลยค่ะ พอได้แบบนี้เราก็จะใช้เข็มหมุดนะคะ ยึดชิ้นงานไว้ด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำชิ้นงานนะคะ ไปเย็บทั้งขอบบนแล้วก็ขอบล่างเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเห็นเป็นช่องแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราจะนำทั้งสองชิ้นนี้นะคะ มาประกบกันค่ะ โดยที่เราจะคว่ำด้านถูกของชิ้นงานนี้นะคะ ลงบนชิ้นที่เราทำการได้เตรียมเอาไว้ในตอนแรกค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้เข็มหมุดในการกัดยึดเอาไว้ด้วยกันค่ะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็จะนำชิ้นงานนะคะ ไปเย็บค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการตัดขอบผ้าส่วนเกินออกค่ะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะรูดซิปด้านข้างนะคะ ลงไว้ตรงกลางชิ้นงานค่ะ เพื่อที่เราจะทำการประกอบชิ้นงานกันนะคะ ให้นำชิ้นงานชิ้นแรกที่เราได้ทำเอาไว้นะคะ ขึ้นมาเลยค่ะ ประกบด้านถูกของชิ้นงานเข้าหากันแบบนี้นะคะ ส่วนด้านในนะคะ เราจะทำการใช้เข็มหมุดนะคะ ยึดตัว ยึดตัวผ้าตัวนี้นะคะ ให้ ให้อยู่ด้านในชิ้นงานค่ะ เวลาที่นำไปเย็บนะคะ จะได้ไม่ต้องโดนเย็บไปด้วยนะคะ จัดขอบผ้าได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้เข็มหมุดในการยึดชิ้นงานไว้ด้วยกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการตัดขอบผ้าให้เสมอกันเลยค่ะ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเราก็จะทำการกำหนดจุดกลับด้านผ้ากันนะคะ เราจะให้จุดกลับด้านผ้าอยู่ด้านล่างค่ะ ไว้ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็นำไปเย็บทับรอบชิ้นงานได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการกลับด้านผ้ากันค่ะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะทำการพับขอบที่อยู่เป็นช่องกลับด้านผ้าเข้าไปด้านในแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้เข็มหมุดในการยึดชิ้นงานไว้ด้วยกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำไปเย็บรอบชิ้นงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ปากกานะคะ ช่องใหญ่นี้นะคะ ก็เอามีไว้สำหรับใส่พวก sticky note หรือว่าโน้ตเล็กๆนะคะ ช่องที่เป็นซิปรูดนะคะ ก็สามารถใส่เป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนอื่นๆได้ด้วยค่ะ เวลาพับปิดนะคะ ก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ เราก็จะพับจากด้านล่างนะคะ ขึ้นมาค่ะ แล้วก็มารัดที่ตรงนี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับที่ใส่ปากกาดินสอแล้วก็สมุดของเรานะคะ เป็นเคสสำหรับพกพาง่ายๆค่ะ ลองไปทำตามดูนะคะ เพื่อนๆไม่ยากเลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ